ในการตั้งค่าอินเวอร์เตอร์จะต้องเข้าใจเรื่องพารามิเตอร์ พารามิเตอร์หมายถึงค่าตัวเลขที่ตั้งค่าการทำงานของอินเวอร์เตอร์ จะเขียนแสดงด้วย พี อาร์ ประเภทการใช้งานและจำนวนจะต่างกันไปตามรุ่นของอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ที่ถูกใช้งานแล้วหนึ่งครั้ง จะมีการตั้งค่าพารามิเตอร์ค้างอยู่ วิดีโอนี้จะเริ่มตั้งแต่การ initialize ของพารามิเตอร์ทั้งหมด นี่เรียกว่าการล้างพารามิเตอร์ทั้งหมด สามารถดำเนินการได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ก่อนอื่นที่ พี ยู Mode กดปุ่ม Mode เพื่อใช้เป็นโหมดสำหรับตั้งค่าพารามิเตอร์ หมุนปุ่ม M-Dial ให้ แอล อี ดี แสดงเป็น เอ แอล แอล ซี สำหรับการล้างค่าพารามิเตอร์ทั้งหมด กดปุ่ม Set เรียกอ่านค่าที่ถูกตั้งในปัจจุบัน ต่อไปให้หมุนปุ่ม M-Dial และเปลี่ยนค่าที่ตั้งเป็น หนึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายให้กดปุ่ม Set ก็เสร็จสิ้น หลังจากนั้น หนึ่ง และ เอ แอล แอล ซี จะกระพริบสลับกันไปมา โดยวิธีนี้เราทำการ initialize ค่าพารามิเตอร์ได้แล้ว กรุณาจำไว้ให้ดี เนื่องจากเป็นฟังก์ชันที่สะดวก อินเวอร์เตอร์ใช้งานทั่วไปของ Mitsubishi นั้น มีพารามิเตอร์มากมาย โดยทั่วไปแล้วจะเป็นค่าเริ่มต้นที่ตั้งมาแต่แรกแล้ว ตั้งพารามิเตอร์แค่ที่จำเป็นเพียงไม่กี่ตัว ก็สามารถทำให้มอเตอร์ทำงานได้แล้ว งั้นต่อไปเรามาดูขั้นตอนพื้นฐานของพารามิเตอร์ที่ตั้งค่าให้มอเตอร์หมุนกันค่ะ ก่อนอื่นตั้งค่า Rate Current ของมอเตอร์ เพื่อป้องกันไม่ให้มอเตอร์ร้อนเกินไปเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านมากเกิน ค่า Rate Current เป็นมาตรฐานที่กำหนดไว้สำหรับหมุนมอเตอร์ ถูกระบุที่ nameplate ของมอเตอร์ วิธีการตั้งค่าคือ พารามิเตอร์เบอร์ เก้า ตั้งค่าตัวเลขกระแสสำหรับ Thermal Switch ปรับให้ตรงกับ Base Frequency ที่ระบุอยู่ใน nameplate ของมอเตอร์ด้วยเช่นเดียวกัน วิธีการตั้งค่าคือ ตั้งค่าพารามิเตอร์เบอร์ สาม Base Frequency ค่าเริ่มต้นนั้นจะอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ในกรณีที่ป้ายประจำเครื่องระบุเป็น ห้าสิบ เฮิรตซ์ ให้เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ เฮิรตซ์ หากยังคงอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ จะทำให้แรงดันไฟฟ้าลดลงมากเกินไป ทำให้แรงหมุนของมอเตอร์และทอร์กไม่พอ ผลก็คือ อินเวอร์เตอร์จะมีโอกาสหยุดทำงานเนื่องจาก overload และตรงส่วนนี้จะมีพารามิเตอร์ที่สำคัญเกี่ยวกับ torque ลองนึกภาพรถจักรยานที่บรรทุกของหนักที่เริ่มออกตัวดูสิคะ ตั้งแต่ออกตัวจนกว่าจะคงที่จะต้องใช้แรงเยอะใช่ไหมคะ ที่พารามิเตอร์เบอร์ศูนย์จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Torque Boost ปรับ torque มอเตอร์ที่ช่วงความถี่ต่ำให้ตรงกับโหลด จะสามารถทำให้ torque ของมอเตอร์เริ่มทำงานมากขึ้นได้ สุดท้ายจะทำการตั้งค่าความเร็วรอบของมอเตอร์ ความเร็วรอบของมอเตอร์ถูกควบคุมไว้ไม่ให้เกินค่า maximum frequency และไม่ให้ต่ำกว่า minimum frequency พารามิเตอร์เบอร์หนึ่งคือ maximum frequency พารามิเตอร์เบอร์สองคือ minimum frequency Maximum frequency นั้นใช้เพื่อเป็นตัวชี้วัดความปลอดภัย การตั้งค่าควรเป็นค่าความถี่สูงสุดที่อุปกรณ์ทำงานได้ ถึงตรงนี้ได้แนะนำการตั้งค่าพารามิเตอร์ขั้นพื้นฐานของอินเวอร์เตอร์ไปแล้ว ในกรณีที่ทำการตั้งค่าจริง ให้ดูคู่มือของแต่ละรุ่นเพื่อความปลอดภัยในการทำงาน โดยทำการตั้งค่าให้ตรงกับข้อมูลจำเพาะในการทำงานของอุปกรณ์ที่มีการติดตั้งมอเตอร์